เฮ้ย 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 ทำหน้าเย่เกใส่ผมอะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย อยู่มันไล่กวดผมได้ไงวะ ใครวะ ใครครับ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับผมนะ คลิปนี้เนี่ยอยู่กับผมทีขอทีเดียวนะ จริงๆอ่ะผมหาหน่อไม้อยู่ แล้วก็แบกหน่อไม้ไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ว่ามันยังเหลืออีกกระสอบหนึ่ง ได้มาทั้งหมดสองกระสอบนะ แล้วก็ผมแบกไปแล้วกระสอบหนึ่ง แล้วมันเหลืออีกกระสอบหนึ่ง ทีนี้ผมเสียดายไง ตอนหาเนี่ยมันหายากนะ ผมใช้ความลำบากหานะ ผมก็กลัวแบบจะหายนะ ก็ไม่กล้าทิ้งไว้ ก็เลยรีบกลับมาเอานะครับพี่ๆนะ ก็ระหว่างทางที่มาเนี่ยฝนมันก็ตกอยู่แล้วนะ ตกทั้งวันนะวันนี้นะ เสียงอะไรวะ ฮะ ก็เป็นป่าไผ่นะพี่ แต่อีกที่หนึ่งนะพี่ เป็นป่าไผ่อีกที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อนะพี่นะ ฝนเริ่มตกแล้ว หัวผมก็เริ่มเปียกนะครับพี่ๆนะ ก็ดูสภาพผมนะ <laughs> เดินลุยฝนมานะพี่ๆนะ โอเค ไปกันต่อพี่ๆ โอ้ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากๆนะครับพี่ๆนะ ผมไปต่อไม่ได้นะ เดี๋ยวจะหาที่ร่มก่อนนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวพักก่อน ไม่งั้นโทรศัพท์เปียกหมดแน่ๆนะพี่ๆ สภาพป่าก็ประมาณนี้เลย โอ้โห หน้าจอแบบมัวมากนะ มือตื้อๆอะพี่ๆ ตอนนี้ผมเปียกไปทั้งตัวแล้ว เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับพี่ๆ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะพี่ๆ โห หาต้นไม้ใหญ่ไม่เจอ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย พี่ๆ ใครวะ พี่ๆ เห็นไหม ใครวะ เฮ้ย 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 ทำหน้าเย่เกใส่ผมอะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย อยู่มันไล่กวดผมได้ไงวะ ใครวะ ใครครับ เฮ้ย โดนทำร้ายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับเว้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ทำไมมันทำตัวอย่างนั้นวะ เฮ้ย ผมจะ โอ้ โอ้ น้ำ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยพี่ มันตีกู ตัวมันเปียกไปทั้งตัวเหมือนกันนะ เอาไงดี หายไปไหนวะ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ บ้าไปแล้ว อยู่มาเจออะไรแบบนี้วะ ใครวะ มาทำร้ายผมนะเมื่อกี้เนี่ย หายไปไหนวะ ฮะ ฮะ มันจะกลับไปเอาหน่อไม้ดีไหมนะ หายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ โอ้ยตื้อ เฮ้ย ตอนนี้ผมยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับพี่ๆนะ พี่ๆครับ เปียกทั้งตัวนี่ ในป่านี้ อะไรวะ เมื่อกี้ผมหาส่องนะ มันไปไหนวะ ผมจะเข้าไปเอาหน่อไม้ เฮ้ย พี่ เป็นฝ้าแล้ววะ โทรศัพท์ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย พี่ๆเห็นไหม มันคือตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ๊ย หายไปไหนวะ เฮ้ย ตอนนี้กล้องมัวมากพี่ๆ ส่องอะไรไม่เจอแล้ว โทรศัพท์เปียกไปทั้งเครื่องแล้ว อุ้ย เฮ้ย อุ้ย มันชนผม อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ย สรุปมันคือตัวอะไรกันแน่วะ หืม พี่ว่ามันคือตัวอะไรวะ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ อยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย ดูมัน ดูมัน พี่ๆ ดูมัน มันเปียกไปทั้งตัวเหมือนกันนะนั่นน่ะ เฮ้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือตัวอะไร มันเดินไปแล้ว ตอนนี้ผมก็หนาวแล้วเนี่ย จะไปเอาหน่อไม้นะพี่ๆ อันนี้ทางที่มันดักอยู่นะ คือทางที่ผมจะไปเอาหน่อไม้นะพี่ๆ ผมก็เสียดายนะ เพราะพี่ๆ ก็เห็นใช่ไหมว่าผมเอาหน่อไม้เนี่ย ผมเข้าไปฟันดงฟันหนาม แล้วกว่าผมจะได้มาแต่ละหน่อลำบากมาก จริงๆ ก็ไม่ควรจะมาแล้วแหละนะ มันมืดค่ำๆ นะ มืดตื้อๆ นะพี่ๆ เห็นกันไหม มันไปทางนี้เปล่าวะ ตอนนี้บอกได้คำเดียวพี่ๆ หนาวมากๆ นะ ตอนที่ผมกลับไปเอา กลับไปเอาที่ไหนล่ะ กลับบ้านไปเที่ยวแรกเนี่ย ฝนยังไม่ตกนะครับผม อันนี้เที่ยวสองเนี่ย ฝนก็กระหน่ำลงมานะ แต่ว่ายังไปไม่ถึงนะ เมื่อกี้เนี่ยเจอใครไม่รู้นะพี่ๆ ไล่ทำร้ายผมนะพี่ๆ แล้วก็มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนคุณยายหลังค่อมเปล่าวะ คุณยายแก่ๆ หลังค่อมๆ เอาไงดี จะไปตามพ่อผมมาเป็นเพื่อนดีไหมนะ หน่อไม้ผมต้มให้พ่อผมต้มเสร็จไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้อีกกระสอบหนึ่งผมยังไม่ได้เอากลับมาเอานะพี่ๆ หายไปไหนวะ มันไวมากๆ ครับพี่ๆ ไม่รู้นะว่าคือตัวอะไร ผมไปเอาหน่อไม้กันต่อนะ บรรยากาศที่นี่นะบอกได้คำเดียวว่าน่ากลัวมากๆ ครับพี่ๆ นะ เปียกไปทั้งตัว เอาไงดี ไม่มีที่ร่มให้หลบแล้วนะพี่ๆ นี่ต้องไปทางนี้ ฝนก็ตกไม่หยุด ต้องปีนขึ้นเขาลูกนี้ไปแล้วพี่ เพราะผมขึ้นไปเอาหน่อไม้ข้างบนนู่นนะ ฮะ ใครตามกูมาวะ พี่ๆ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมพี่ๆ ไอตัวเมื่อกี้มันตามผมมา ฮะ ตามลายแล้วนะพี่ๆ เฮ้ย ฮะ มืดตื้อๆ นะพี่ๆ ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามผมมา ไม่กล้าหันหลังนะ ตัวมันอยู่ไหนแล้ววะ เอาไงดีวะ ผมเริ่มกลัวแล้วเนี่ย เฮ้ย กูว่าแล้ว ทำไมมี กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ว่าผมรู้สึกว่ามันตามผมมาจริงๆ ด้วย มันอยู่ไหนวะ ผมรู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องแอบ อย่าทำตัวลับๆ ล่อๆ ถ้าเป็นคนเนี่ยก็อย่ามายุ่งกับผมนะ ถ้าเป็นผีก็อย่ามายุ่งกับผม ทางใครทางมันนะครับผมนะ อย่ามายุ่งกับผมนะ ยังไม่ไปถึงครึ่งทางเลย มันเจออุปสรรคอีกแล้ว มันตัวมันอยู่ไหนวะ อย่ามายุ่งกับผมนะครับผมนะ ผมแค่มาเอาของที่ผมหาได้นะ อยู่ไหนวะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะ ผมคงต้องกลับไปนะพี่นะ แต่ว่าถ้าผมกลับตอนเนี้ย ผมยังอยู่ใกล้บ้านมันอยู่นะ ถ้าผมไปต่อเนี่ย ผมก็จะอยู่ไกลบ้านผม ไปไหนวะ หรือว่าอีกกระสอบหนึ่ง ค่อยมาเอาพรุ่งนี้ดีกว่าไหม ผมเริ่มหนาวแล้วด้วย ไม่ใช่หรอก ผมรู้สึกหนาวเลย ผมรีบเดินกลับดีกว่านะพี่ๆ คุณยาย ตามผมมาทำไม พี่ๆ ผมโดนตามอ่ะ เฮ้ย <coughs> หายไปไหนวะ เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ไม่สนแล้ว ค่อยมาเอาพรุ่งนี้ก็ได้วะ โอเคครับพี่ๆ แต่ผมไม่ไหวแล้วนะ ก็มาเจอกันใหม่ดีกว่านะพี่ๆ นะ <coughs> ฝนตกหนักมาก ไม่ตามผมมาแล้วมั้ง เจอไหมพี่ๆ เจอใครไหม โอเคพี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ นะ คลิปนี้คงจะไม่ได้เรื่องอะไรแล้วผมเนี่ย โอเค